ปอกไมค์อันใหม่มาแล้ว รอบนี้ถุงเล็กตรงปกอย่างแน่นอนค่ะ โลตัสสาขาบ้านสวน สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ วันนี้โลตัสสาขาบ้านสวนได้นำไก่ย่างนมสดออกมาจัดโปรโมชั่นแสนพิเศษ ราคาตัวละ 129 บาท พิเศษวันนี้เมื่อซื้อ 10 ตัวขึ้นไป ลดเหลือเพียงตัวละ 99 บาทสำหรับท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดที่สนใจ ขอเชิญเลือกชมและเลือกซื้อ ได้ที่แผนกอาหารสดค่ะ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะวันนี้โลตัสสาขาบ้านสวนได้นำไก่ย่างนมสดออกมาจัดโปรโมชั่นแสนพิเศษ ราคาตัวละ 129 บาท พิเศษ วันนี้เมื่อซื้อ 10 ตัวขึ้นไป ลดเหลือเพียงตัวละ 99 บาทสำหรับท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดที่สนใจ ขอเชิญเลือกชมมาเลือกซื้อได้ที่แผนกอาหารสดค่ะ รู้สึกดีดีทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ